สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ปากผู้นำพาไปตาย ดีแล้วที่รัฐมนตรีต่างประเทศ ดอกเตอร์ปานปรี มหิทธานุกร แถลงถึงท่าทีไทยต่อกรณีระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลขณะนี้ว่า รัฐบาลไม่ได้มีการประณามฝ่ายใดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าทางการเมืองระหว่างประเทศเกิดอะไรขึ้น และเราไม่ได้ประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพียงแต่เราประณามเรื่องการใช้ความรุนแรง โดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวไทยที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะรับได้ แต่ในความเห็นผม จากเหตุที่เกิดประเด็นที่เหมาะสมทั้งต่อสถานการณ์ และต่อบรรยากาศที่รัฐมนตรีต่างประเทศควรแสดงออก มันมีคำที่สวยๆ น่าใช้เป็นคำแถลงมากกว่าที่ท่านใช้ทั้งหมดนั้นนะครับ ในแผ่นดินปาเลสไตน์กับอิสราเอล ใครผิดใครถูก ใครรุกรานใคร ถ้าจะให้ระบุลงไปว่า ใครผิดใครถูก คนนั้นต้องระลึกชาติได้ แล้วย้อนกลับตั้งต้นที่ยุคเมโสโปเตเมีย ว่าด้วยดินแดนพันธสัญญา ซึ่งมีก่อนคริสตศักราชอีกสัก สองพัน ปีโน่น แล้วค่อยๆเป็นเปาบุญจิ้น ไล่เรียงต้นสายปลายเหตุแต่ละยุคแต่ละสมัย จากก่อนคริสตกาล คือก่อนพระเยซูเจ้าจะเกิดราวๆ สองพัน ปี จนมาถึง เจ็ด ตุลาคศ สองพันยี่สิบสาม ที่ปาเลสไตน์ กลุ่มฮามาสและยิวอิสราเอล ถล่มจรวดขีปนาวุธใส่กัน สะเทือนสถานโลกขณะนี้ มหากาพย์ สี่พัน ปีนี้ ฉะนั้นคนวันนี้การหยิบเฉพาะเหตุการณ์ช่วงใดช่วงหนึ่งมาตัดสิน ใครผิดใครถูก ใครรุกรานใคร ใครโจมตีใคร ถ้าไม่ตาบอดคลำช้าง ก็เข้าทำนอง เห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้าง โดยไม่รู้จักประมาณรูทวารตัวเองว่า แค่รูทวารมด แต่เห็นสหรัฐยุโรปเขาขี้ก้อนโต ก็เบ่งตูดตามเขาไปมั่ง ดังนั้น อะไรที่เกิดในดินแดนปาเลสไตน์อิสราเอล ในพจนานุกรมการเมืองการทูต คำว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริง คำว่าประณาม คำว่าความรุนแรง คำว่าผู้บริสุทธิ์ คำเหล่านี้ไม่มีครับ หรือพูดอีกที ไม่มีการบัญญัติเป็นศัพท์ใช้ในทางการเมืองการทูตของไทย ฉะนั้นให้ถือซะว่าที่นายกเศรษฐาทวิตข้อความเท่วันก่อนก็ดี ที่รัฐมนตรีต่างประเทศปานปรีแถลงให้เข้าร่องเข้ารอยก็ดี เป็นฉุกละหุกภาษา ในภาวะสะท้อนความตระหนกในฐานะมนุษยชาติก็แล้วกัน เรื่องรามเกียรติ์เรื่องสามก๊กว่ายาว ตัวละครเยอะจำไม่หวาดไม่ไหวแล้ว ผมว่าให้เอาสองเรื่องนี้รวมกัน แถมด้วยเรื่องมังกรหยกนิยายจีนกำลังภายใน กับเรื่องมหาภารตยุทธโบราณคดีอินเดียรวมเข้าไปด้วยกัน สี่เรื่องก็ยังไม่ซับซ้อนยอกย้อนและยาวเท่าหนึ่งเรื่อง ว่าด้วยดินแดนพันธสัญญาที่แผ่นดิสสมองมนุษย์ว่ายาวแล้ว ก็ยังยาวไม่พอที่จะบันทึกเรื่องราวได้หมด เที่ยวนี้การที่นักรบฮามาสบุกทางภาคพื้นดิน เข้าไปในดินแดนอิสราเอลยึดครองได้ ถือเป็นการกระตุกหนวดยิวชนิดยิวยอมไม่ได้ ดังนั้นเรื่องจบง่ายไม่มี เสียหนึ่งอิสราเอลเป็นต้องเอาคืนหนึ่งร้อยเป็นอย่างนี้มาแทบทุกครั้งเป็นพันๆปี โดยสังเกตเห็นได้ทุกครั้ง เมื่อเกิดเหตุการณ์ อิสราเอลจะตอบโต้พลาง รุกกินแดนพลาง ทั้งด้านฉนวนกาซาและทั้งด้านเขตเวสต์แบงก์ เมื่อรุกกินแดนได้แล้ว ก็จะมีโต้โผทางโลกตะวันตก อังกฤษมั่ง สหรัฐมั่ง ยู เอ็น มั่ง เป็นท้าวมาลีวราช เจรจาให้ทั้งสองฝ่ายสงบศึก ก็สงบกันไปยกหนึ่ง สงบแบบฝ่ายปาเลสไตน์ เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง แต่มีกระดูกแขวนคอกลับไป ส่วนอิสราเอลได้แผ่นดินทั้งด้านฉนวนกาซาและด้านเวสต์แบงก์ พกใส่กระเป๋าตุงกลับบ้านทุกครั้ง ปาเลสไตน์โวยว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลง รุกกินแดนเรื่อยๆ ยู เอ็น สั่งให้ถอนกลับ อิสราเอลก็เฉย ทั้ง ยู เอ็น ทั้งสหรัฐ ทั้งอังกฤษ ทั้งยุโรป ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ปาเลสไตน์จึงแค้นแน่นอก สิทธิมนุษยชน ความเท่าเทียมกัน ตะวันตกมีให้อิสราเอล แต่ไม่มีให้ปาเลสไตน์ ดังนั้น อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ปาเลสไตน์จำต้องยึดแนวนี้ พิทักษ์สิทธิและปกป้องดินแดนของตน ด้วยสองมือสองเท้าตัวเอง ทางเขตเวสต์แบงก์เป็นพื้นที่องค์กร พี แอล โอ ของเยสเซอร์อาราฟัตสมัยก่อนดังมาก ต่อมาคงเบื่อหันมายึดแนวสันติ ทางฉนวนกาซาไม่พอใจ จึงเกิดนักรบฮามาสจับอาวุธเข้าต่อสู้กับอิสราเอลในการเลือกตั้ง กลุ่มฮามาสชนะเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีปาเลสไตน์ขณะนี้ ดังนั้นไม่มีคำว่ากองโจร ไม่มีคำว่าก่อการร้าย ฮามาสก็รัฐบาลปาเลสไตน์ จึงเป็นว่าเขตปกครองพิเศษปาเลสไตน์กลึงประเทศกับอิสราเอล ปฏิบัติการทางทหารต่อกัน ที่มีคำว่ากองโจรฮามาสก่อการร้ายฮามาสนั่นเป็นคำที่พวกสื่อตะวันตกใช้เรียกในการเสนอข่าว เหมือนไทย ตอนพลเอกประยุทธ์เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ แม้เป็นรัฐบาลเลือกตั้งแล้วก็ตาม สื่อตะวันตกก็ใช้คำศัพท์เรียกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าฝ่ายเผด็จการ เรียกฝ่ายล่มชาติล้มสถาบันว่าฝ่ายประชาธิปไตย ฉะนั้น การเลือกข้างเลือกฝ่ายในการจูงจมูกคน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสื่อสายพันธุ์ใหม่เขาเถอะ ส่วนรัฐบาลข้าราชการต้องเป็นเสาหินแปดศอก ตอกจมดินแปดวา ใครผลักซ้ายผลักขวาก็ไม่เอนตาม ยืนมั่นคงตรงเป็นแกนหลักชาติไว้ การเมืองพันปากพล่อยต้องระวัง ก่อนจะแสดงทีท่าอะไรควรไปศึกษาหาอ่าน ความเป็นไปเป็นมาเรื่องยิวเรื่องปาเลสไตน์สักรอบสองรอบก่อน ค่อยปล่อยลมทางปาก และทางที่ดีหาแผนที่มากางดูให้ขึ้นใจด้วย ว่าฉนวนกาซาอิสราเอล เขตเวสต์แบงก์พื้นสภาพมันตั้งอยู่ตรงไหนกันบ้าง ทางไหนติดกับชาติอาหรับประเทศไหนบ้าง ขืนใช้แค่ความรู้สึก ใช้แค่ทัศนคติ เห็บซุกขนหางราชสีห์แล้วอีโก้พูดไปเรื่อย แบบนั้นที่นึกว่าจะช่วยคนงานไทยได้ เผลอๆจะเป็นชนวนให้ต้องตายกันหมด ฝ่ายปาเลสไตน์ที่จับคนงานไทยไปก็นึกว่าอ้อไทยเป็นแนวร่วมยิวก็เชือดเสียเลย อีกอย่างการลำเลียงคนงานไปสู่พื้นที่ปลอดภัยรวดเดียวขึ้นเรือบินมาไทย ไม่ง่ายเหมือนเหมาลำไป ยู เอ็น หรอก บางทีมันต้องไปพึ่งพาประเทศใกล้เคียงเขาก่อน เช่นอียิปต์จอร์แดน ซาอุเป็นต้น แล้วการที่ผู้นำปากโพล่งประกาศเลือกข้างแบบนั้น เขาจะช่วยไหม ไม่ต้องไปพูดถึงด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุน ที่จะไปติดต่อกับเขาในอนาคตหรอก กับหางหมาที่ทำเป็นหัวราชสีห์แบบนั้น ก็รู้แหละว่ารัฐบาลต้องการหาคะแนนนิยมจากครอบครัวคนงานไทยในอิสราเอล แสดงความห่วงใยสั่งการขโมงโฉงเฉง แล้วคิดหรือว่าที่โชงชางเตะถังเตะกะละมังไปเรื่อย มันอาจทำเรื่องให้เสียไปหมด ช่วยให้พวกเรารอดชัวร์ๆซะก่อนเถอะค่อยคุย ไม่ใช่เฉาฉุยข้ามประเทศไปเรื่อย สักแต่ว่าสั่ง แต่ไม่รู้เลยว่าคนทำงานที่กระทรวงต่างประเทศบ้าง กระทรวงแรงงานบ้าง กระทรวงกลาโหมบ้าง กับปัญหาอุปสรรคหน้างาน มันมีอะไรหนักหนาสาหัสในการเจรจาติดต่อขนาดไหน และเขาทำงานกันหนักและยากลำบากขนาดไหน ที่ฉนวนกาซานั้น ผมก็ไม่เคยไปหรอก แต่เท่าที่ฟังที่อ่านเปรียบเหมือนปลากระป๋อง พื้นที่นิดเดียวแต่อยู่กันสองล้านกว่าคน และตอนนี้อิสราเอลกากบาทเป็นเป้าถล่มไว้แล้ว ฉะนั้นพวกเราช่วยกันสวดภาวนาพระราหูเถอะ ถ้าตูมลงไป ทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งไทย ทั้งปาเลสไตน์นับศพไม่ถ้วนแน่ สงครามโลกครั้งที่สาม ไม่ใช่เรื่องตลกหน้าฉากซะแล้ว คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ